สำหรับเมนูวันนี้นะคะ หน่อยก็จะมาทำเป็นชาไทยนมเหนียวค่ะ เหมือนเรากินไอติมชาไทยอะค่ะ คือทานเข้าไปค่ะ มีความเข้มของชามากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็มาแชร์เมนูอร่อยๆกันอีกแล้วนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ หน่อยก็จะมาทำเป็นชาไทยนมเหนียวค่ะ แต่ว่าเป็นสูตรของ Oriental Coffee นะคะ หน่อยก็จะชงน้ำชานะคะ ออกมาจากเครื่องชงค่ะนะคะ แล้วก็ใช้เป็นสูตรนะคะ เพื่อสุขภาพด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าวัตถุดิบของเรานะคะมีอะไรบ้างเนาะวัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ ชาไทยนะคะ เป็นของ Oriental Coffee ค่ะนำเข้าจากไต้หวันนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นผงธัญพืชนะคะของ Smart Nurse ค่ะ ก็เป็นผงธัญพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทำมาจากผงธัญพืชต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นนมข้นหวานนะคะ ตามะลิค่ะ หน่อยจะใช้เป็นนมข้นหวานอย่างเดียวนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัว นมของเรานะคะ มีความเหนียวมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ นมสดรสจืดค่ะ เป็นของ M Milk นะคะ หน่อยก็จะใช้เป็นนมสดรสจืดยี่ห้อนี้นะ วันนี้นะคะ หน่อยก็จะมาแชร์เป็นสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์และแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาทำขั้นตอนของแก้ว สิบหก ออนซ์ก่อนเนาะ เราก็จะไปชงน้ำชานะคะ จากตัวเครื่องกันค่ะ เรามาดูวิธีการชงน้ำชากันค่ะ สูตรของหน่อยนะคะ หน่อยก็จะใช้ตัวชาค่ะ ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ อัดเข้าตัวบัตเก็ตเลยนะคะ แล้วก็แช่ชาไปประมาณ สามสิบ วิหรือว่า สี่สิบ วินาทีก็ได้นะคะ ดึงน้ำออกมาแค่หนึ่งออนซ์ค่ะ หน่อยก็ใส่มาเลยค่ะ รอบแรกนะคะ อันนี้สำหรับคนทานอยู่กับบ้านนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าชอบอะไรเข้มๆอยู่แล้วด้วยนะคะ สามารถเอาสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ อ่ะ สองช้อนค่ะ อืมถ้ามันเยอะเกินไปเราก็เอาออกได้นะคะ แล้วก็ แช่ชาออกมานิดนึง อ่า ประมาณนี้ค่ะ นาฬิกานะคะ หน่อยก็จะตั้งเป็นวินาทีไว้นะคะ อ่า สามสิบ วิก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเราชงดึงน้ำชาออกมานิดนึงแล้วเนาะ สามสิบ วิเสร็จปะ แล้วเราก็ดึงน้ำชาออกมาประมาณหนึ่งออนนะคะ เราใช้แค่ออนเดียวเท่านั้นค่ะ แต่เราขอชาแบบเข้มๆเลย อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ดึงน้ำชาออกมานะคะ อยู่ให้ประมาณเท่านี้ก็พอค่ะ อ่า ประมาณนี้เลยค่ะนะคะ พอเราได้น้ำชาออกมาหนึ่งออนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาใส่ผงธัญพืชกันค่ะนะคะ ผงธัญพืชนะคะ หน่อยก็จะใส่มาที่ สาม ช้อนนะคะ แต่ว่าขอ สาม ช้อนแบบไม่พูนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากใส่ สอง ช้อนค่ะ สอง ช้อนพูนๆก็ได้นะคะ เนาะ แบบสามช้อนปกติแบบนี้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันก่อนค่ะ อ่ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้เป็นน้ำชานะคะที่ผสมของผงธัญพืชค่ะ คนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เรามาใส่ความหวานกันค่ะ หน่อยก็จะใส่มาที่หนึ่งออนค่ะ หนึ่งออน อ่าทุกคนก็จะเห็นความแบบหนืดๆนะคะ แต่หน่อยต้องบอกก่อนนะคะว่าสูตรนมเหนียวของที่นี่นะคะ เราจะไม่เน้นแบบเหนียวมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการแบบเหนียวแบบเหนียวจัดๆเลยเหนียวมากๆนะคะ ตรงนั้นนะคะแนะนำว่าให้ใส่นมข้นหวานนะคะ เยอะแล้วก็ตัวผงธัญพืชนะคะ เยอะๆเลยนะคะ มันก็จะเกิดความเหนียวเกิดขึ้นค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปชงน้ำชาสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนกันค่ะ เดี๋ยวพอหลังจากนี้นะคะ เราก็จะมาเทใส่นมสดพร้อมๆกันเนาะ เราไปชงชาสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนกันค่ะ ทีนี้สูตรชาแก้ว ยี่สิบสอง ออนนะคะ เราก็จะใช้ผงชาค่ะ เยอะๆเหมือนเดิมเลยนะคะ อ่ะ หนึ่งช้อน พูนๆเลยเต็มๆนะคะ นะ แล้วก็อีกช้อนหนึ่ง แต่ต้องขอบอกก่อนนะคะ ช้อนที่หน่อยใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเทียบก็ขอให้เทียบแบบสักสองช้อนโต๊ะค่ะ ดึงน้ำนะคะ ออกมานิดนึงก่อนค่ะ อ่า สามสิบ วินาทีเหมือนเดิมค่ะ ใครอยากจะแช่นานกว่านี้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้น้ำชาแบบเข้มข้นมากกว่านี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ดึงน้ำชานะคะ ออกมาที่ สอง ออนพอดีเลยนะคะ เพราะว่าเราทำเป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนเนาะ อ่า สังเกตดูนะคะว่าสายน้ำชาเขาจะเล็กๆค่ะ อ่า พอเราได้น้ำชาออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาใส่ผงธัญพืชกันค่ะ ทีนี้ค่ะผงธัญพืชนะคะ สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนค่ะ หน่อยจะใส่มาที่ ห้า ช้อนค่ะ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะใส่ สี่ ช้อนก็ได้นะ หนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ ห้าค่ะ อืม แต่แค่สีชานะคะ ก็แบบเข้มข้นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่นมข้นหวานนะคะ มาที่ หนึ่งออนครึ่งค่ะนะคะ จึ๊บ นี่เลยค่ะ นี่เลย โอ้ยสีเข้มมากเลย นี่เลยนะคะ เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์และแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เนาะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมนมสดกันเลยดีกว่าค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะเทคนละแบบกันดีกว่านะคะ เพื่อที่จะให้เราเห็นแบบสองแนวสองสไตล์นะคะ นั่นก็คืออันนี้ค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะไว้ชาไทยนะคะ ด้านบนเนาะ แล้วก็เอานมสดนะคะ ไว้ด้านล่างค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ หน่อยก็จะเอาชาไทยนะคะ ไว้ด้านล่างค่ะ แล้วก็นมสดไว้ด้านบนนะคะ เนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาเริ่มแก้ว สิบหก ออนซ์ก่อน ทีนี้แก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนมสดเยอะๆ ก็ใส่นมสดได้เยอะๆเลยนะคะ แต่หน่อยก็จะเอามาแค่สามออนซ์ค่ะ นี่เลย เทใส่ลงไปเลย เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เนาะ นี่ค่ะ เขาก็จะลงไปเป็นแบบเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้เลยนะคะ นี่นมเหนียวของเรานะคะ เป็นชาไทยเหนียวค่ะ ชาไทยนมเหนียวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันนะคะ ทีนี้แก้ว แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบลวดลายค่ะ ขอบขอบด้านบนนะคะ ก็เทแล้วก็เอาช้อนนะคะ ลูบได้เนาะ ตกแต่งแก้วตัวเองได้นะคะ เดี๋ยวหน่อยเทลงไปก่อนก็แล้วกันนะคะ ส่วนที่เหลือค่ะ นี่เลยนะคะ อ่า ทุกคนเห็นย้อยๆไหม อ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปใส่น้ำแข็งเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นมสดก็ประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เหมือนกันนะคะ หรือว่า สาม ออนซ์ก็ได้นะคะ เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวหน่อยขอเทลงไปเลยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าในส่วนที่เหลือเราก็อยากจะให้นมสดได้เต็มๆเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ สีของเขาก็ค่อนข้างแบบแตกต่างกันนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาชิมรสชาติกันดีกว่าค่ะ ว่าของเขานะคะจะเป็นยังไงบ้าง ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะเริ่มจากแก้ว สิบหก ออนซ์ก่อนเนาะ อืม เขามีความแบบหอมๆค่ะ มีความละมุนละมุนนะคะ หน่อยนึกถึงวานิลาเลยค่ะ ไม่รู้ทำไมมันไปออกวานิลานะคะ แต่ว่ามันมีความละมุนแบบคล้ายๆทรงนั้นเลยค่ะ เหมือนเรากินไอติมชาไทยอะค่ะ แล้วเขามีความหอมของชาไทยอะค่ะ ขึ้นมานะคะ แล้วก็ไม่ได้หวานมากสักเท่าไหร่นะ อืม อร่อยอะ อืม นะคะ เดี๋ยวเราก็มาลองแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันนะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ หน่อยเดาว่าด้านล่างเนี่ยต้องหวานแน่นอนเลยค่ะ หน่อยขอคนนิดนึงนะคะ หืมคือทานเข้าไปค่ะมีความเข้มของชามากๆเลยค่ะแล้วก็ด้วยความที่เขาอยู่ด้านล่างหรือเปล่านะคะ แต่พอดูดขึ้นมาค่ะดึงหลอดขึ้นมาอีกนิดนะคะเขาจะมีนมเข้าไปผสมค่ะมันก็เลยทำให้แบบละมุนลิ้นแบบนุ่มลิ้นมากๆเลยค่ะตอนที่ดูดเข้าไปค่ะ มันจะมีความรู้สึกแบบนุ่มๆนะคะมีความหนืดๆนะคะแล้วก็ให้รสชาติที่อุ๊ยดีอีกแบบนึงนะถ้าเกิดว่าใครนะคะ ลองไปทำดูนะแล้วก็ได้ผลยังไงนะคะลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปกันได้นะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจที่จะให้หน่อยมาทำเมนูอะไรมาแชร์อะไรนะคะหรือว่าเป็นเกร็ดความรู้ก็ได้นะคะสนใจเรื่องอะไรนะคะบอกเข้ามาใต้คลิปได้เลยค่ะเดี๋ยวหน่อยก็จะมาแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้อีกนะคะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์สำหรับใครนะคะหน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ค่ะกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee นะคะแล้วก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ